สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไล่ล่าระทึกขวัญเรื่อง Last Seen Alive นำแสดงโดยเจอราร์ดบัตเลอร์ เจมี่อเล็กซานเดอร์ และรัสเซลฮอนสบีถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่นักสืบกำลังซ้อมชายคนหนึ่งเพื่อถามถึงการลักพาตัวผู้หญิง ซึ่งทีแรกมันก็ไม่ยอมพูดอะไร แต่พอโดนซ้อมหนักเข้าก็บอกนักสืบว่าเธอตายแล้วทำให้นักสืบตกใจมากแปดชั่วโมงก่อนหน้านั้น วิลกำลังขับรถส่งภรรยาชื่อลิซ่าไปบ้านพ่อแม่ของเธอ ซึ่งเธอก็มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดทาง เขาเลยบอกเธอว่าสำหรับเรื่องนั้นเขายกโทษให้เธอแล้วครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวิลได้แวะมาเติมน้ำมัน ซึ่งก่อนเติมเขาก็ขอร้องให้ลิซ่าคิดดูใหม่ แต่เธอก็ยังคงยืนยันคำเดิม คือจะมาอยู่บ้านพ่อแม่สักพัก ก่อนจะขอตัวไปซื้อน้ำ ดาลิซ่า เธอมาเข้าห้องน้ำ จากนั้นก็พบคลินส่งข้อความมาหา ทำให้เธอเครียด จึงเดินออกไปซื้อน้ำ แล้วขณะเดินออกจากร้านก็มีคนมาทักเธอส่วนวิลเมื่อเติมน้ำมันเสร็จและเห็นลิซ่าไม่มาที่รถสักทีก็เดินเข้าไปตามเธอแต่ก็ไม่พบเลยถามกับเจ้าของร้านแต่เจ้าของร้านก็ตอบว่าไม่เห็นเขาเลยโทรหาเธอแต่เธอก็ปิดเครื่องเขาจึงเดินหารอบๆแล้วก็ขับรถวนปั๊มน้ำมันสักพักก็เดินไปถามกับเจ้าของร้านอีกครั้งก่อนจะโทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่ง เมื่อวิวได้คุยกับนักสืบนักสืบก็สอบถามเบื้องต้นจากนั้นก็บอกจะรีบส่งคนมาดูและให้เขารออยู่ที่ปั๊มอย่าไปไหนแต่วิวก็ร้อนใจมากเลยขับรถไปหาพ่อแม่ของลิซ่าครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวิวได้ถามแม่ว่าลิซ่ากลับมาถึงบ้านหรือยังทำให้พ่อกับแม่งุนงงเพราะเขาต้องเป็นคนขับรถมาส่งเธอเขาเลยเล่าให้ฟังเรื่องที่ลิซ่าหายตัวไปที่ปั๊ม พ่อเลยถามด้วยความสงสัยว่าระหว่างทางทะเลาะกันมาหรือเปล่าวิวจึงรีบปฏิเสธแล้วก็เปลี่ยนไปถามว่ามีใครรู้เรื่องลิซ่าจะมาที่นี่บ้าง ซึ่งแม่ก็บอกมีเพื่อนๆที่รู้ทำให้พ่อโมโหเนื่องจากวิวพูดเหมือนกับที่ลิซ่าหายตัวไปเป็นความผิดของพ่อแม่วิวเลยปฏิเสธอีกครั้งจากนั้นก็ขอให้ทุกคนโฟกัสเรื่องช่วยกันหาลิซ่าเป็นอันดับแรกพร้อมขอกลับไปรอนักสืบที่ปั๊มโดยไม่ลืมบอกให้พ่อแม่โทรหาเพื่อนๆของลิซ่าด้วยทว่าพอวิวออกจากบ้านพ่อแม่ก็ไม่ยอมทำตามคำแนะนำเพราะไม่ไว้ใจวิวและมองว่าวิวทำตัวแปลกๆด้วยด้านวิวเขากลับมาที่รถและค้นดูข้าวของของลิซ่าทำให้นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เธอมาบอกขอห่างกันสักพักซึ่งเขาก็โมโหมากเพราะตามใจเธอแทบจะทุกอย่างแต่เธอยังขอนู่นขอนี่ไม่หยุดทว่าเธอก็ยืนยันว่ามันเป็นทางออกที่ดีเพราะการมีพื้นที่ส่วนตัวจะได้เห็นอะไรชัดขึ้นนั่นเองต่อมาวิวก็ได้พบกับนักสืบจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง นักสืบเลยไม่พอใจนิดหน่อยที่เขาไม่ยอมรออยู่ที่ปั๊มสักพักก็พาเขาไปเจอเจ้าของร้านเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดแต่เจ้าของร้านก็อ้างว่ามันเสียกับยืนยันว่าไม่เคยเห็นลิซ่าเลยนักสืบจึงจะกลับสถานีไปออกประกาศค้นหายโดยไม่ลืมขอกระเป๋าเงินกับโน้ตบุ๊กของลิซ่ากลับไปด้วยส่วนวิวที่รออยู่ที่ปั๊มขณะเครียดๆก็หันไปเห็นกล้องวงจรปิดมีไฟกระพริบเลยเดินเข้าไปขอดูกล้องกับเจ้าของร้านอีกครั้งเพราะเคยใช้งานมาบ้างจึงรู้กล้องไม่ได้เสียแต่เจ้าของร้านก็ยืนยันว่าเสียจริงทั้งคู่เลยถกเถียงกันวิวที่โมโหเพราะเป็นห่วงลิซ่าเลยเข้าไปใช้กำลังและหยิบเครื่องบันทึกออกมาด้านวิวเขาขับรถไปหานักสืบยังสถานีเพื่อนำเครื่องบันทึกไปให้ซึ่งพอเปิดดูก็เห็นลิซ่าเดินออกมานอกร้านและมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักและเรียกเธอไปที่รถแล้วก็มีรถบรรทุกมาบังมุมกล้องพอดีซึ่งพอรถบรรทุกขับออกไปทั้งคู่ก็หายไปแล้วครับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนักสืบได้เรียกวิวมาคุยซึ่งเขาก็นึกว่าจะสอบถามเพิ่มเรื่องของลิซ่าแต่กลายเป็นนักสืบกำลังสอบสวนเขาจนรู้วิวเป็นนักพัฒนาอสังหาช่วงนี้มีเมืองตึงกับลิซ่าบ้างและเพิ่งทำประกันชีวิตให้เธอซึ่งพอนักสืบได้ข้อมูลก็คาดเดาว่าวิวฆ่าเธอเพื่อเงินประกันเพราะจับได้ว่าหกเดือนก่อนเธอมีชู้ทำให้เขาโมโหเพราะถ้าทำอย่างนั้นจริงจะนำหลักฐานมาให้นักสืบทำไมนักสืบจึงเดาว่านี่เป็นหนึ่งในแผนการของเขาวิวเลยเครียดมากเพราะดันตกเป็นผู้ต้องสงสัยเสียเองและก็เป็นห่วงลิซ่ามากด้วยด้านวิวขณะขับรถไปหาพ่อแม่ของลิซ่าก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เคยมีความสุขกับเธอและช่วงเวลาที่เขาง้อเธอเนื่องจากไม่อยากให้เธอตีตัวออกห่างเมื่อวิวได้เจอกับพ่อแม่ก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูจนรู้ชายที่ทักลิซ่าในปั๊มชื่อนักเคิลเคยมาซ่อมบ้านที่นี่และเป็นเพื่อนสมัยเรียนของลิซ่าซึ่งแม่ก็จำรถของมันได้เลยบอกที่อยู่ของมันให้กับวิวขณะวิวขับรถไปหานาเคิลก็โทรถามความคืบหน้ากับนักสืบและพอรู้นักสืบยังไม่รู้เรื่องนาเคิลก็แกล้งบอกให้ช่วยแจ้งความคืบหน้าด้วยพร้อมกับขอโทษที่พูดจาไม่ดีใส่นักสืบครับเวลา สิบสี่นาฬิกาเมื่อวิวขับรถมาถึงบ้านของนาเคิลก็พบมันกำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมหนีเขาจึงถามถึงลิซ่าแต่มันก็ตีมึนแล้วก็จะพุ่งมาทำร้ายเขาเลยอัดมันจนมันยอมบอกว่าลิซ่าอยู่กับแฟรงค์และขณะวิวกำลังงุนงงมันก็พุ่งมาทำร้ายอีกเขาจึงต่อยมันไม่ยั้งมันเลยบอกที่อยู่ของแฟรงค์และจะพาเขาไปหาแต่วิวก็ไม่เชื่อจึงนำเทปมามัดมันก่อนจะนำมันไปไว้ท้ายรถโดยไม่ลืมที่จะหยิบปืนของนักเคิลไปด้วยขณะวิวรีบขับรถไปหาแฟรงค์ก็โดนตำรวจเรียกเพราะขับรถความเร็วเกินกำหนดซึ่งเขาก็โกหกตำรวจไปต่างๆนานาเพราะกลัวตำรวจจะขอดูท้ายรถแต่ด้วยท่าทีโลนลานของเขาจึงทำให้ตำรวจสงสัยเลยขอดูท้ายรถทำให้วิวเครียดขึ้นมาและพอเห็นตำรวจเผลอก็เลยใช้จังหวะนั้นรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนักสืบได้ไปหาพ่อแม่ของลิซ่าเลยได้รู้ลิซ่ามีชู้จริงชื่อคลินตามคำให้การของวิลเพราะลิซ่าเคยบอกเรื่องนี้กับแม่ก็เลยสั่งการลูกน้องให้สอบสวนคลินส่วนเรื่องของนักเคิลนักสืบได้ไปดูที่บ้านแต่ก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นส่วนวิลขณะนั่งพักก็นึกถึงตอนที่พูดแกวะลิซ่าว่าพอห่างกันเธอคงจะไปมีชู้เหมือนเดิมทำให้เขารู้สึกเสียใจที่พูดไปแบบนั้นจากนั้นก็ตัดสินใจเดินไปหาแฟรงค์ด้านวิลเมื่อเดินใกล้ถึงก็ได้ยินเสียงปืนจึงเดินตามเสียงนั้นไปจนพบชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดูต้นทางให้แฟรงค์เขาเลยอ้างว่ามาหาแฟรงค์โดยนักเคิลเป็นคนแนะนำมาเพื่อเจรจาธุรกิจ แต่หมอนั่นก็สงสัยเลยถามซอกแซกไปเรื่อยเนื่องจากท่าทีของวิลดูแปลกแถมยังเดินมาอีกวิลเลยแกล้งโมโหและทำเป็นจะกลับพร้อมบ่นที่วันนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆแล้วก็หันไปพูดกดดันหมอนั่นให้หาข้อแก้ตัวดีๆกับแฟรงค์เองก็แล้วกันสุดท้ายมันเลยยอมให้วิลเข้าไปครับเมื่อวิลเดินเข้ามาเรื่อยๆก็พบบ้านแฟรงค์จึงเดินสำรวจไปรอบๆโดยความระมัดระวังจนสังเกตเห็นชายมีหนวดยืนสั่งการคนอื่นๆเลยเดาว่าหมอนี่คงเป็นแฟรงค์แน่สักพักก็เดินไปเจอโกดังที่เต็มไปด้วยถังบรรจุวัตถุไวไฟส่วนนักสืบก็เพิ่งได้รับแจ้งเรื่องเจอนักเคิลอยู่ท้ายรถของวิล สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อนักสืบได้เจอกับนักเคิลก็สอบถามถึงลิซ่าทันทีแต่มันก็ตีมึนพร้อมเปลี่ยนไปพูดถึงเรื่องที่มันโดนทำร้ายทว่านักสืบก็มีรูปที่มันจับตัวลิซ่าไปทำให้มันดิ้นไม่หลุดแล้วก็นึกถึงตอนไปทักลิซ่าซึ่งพอรู้ลิซ่าจะกลับบ้านก็วานฝากใบเสร็จไปให้พ่อกับแม่หน่อยแล้วก็ใช้จังหวะที่เธอเดินตามมาลักพาตัวขึ้นรถไปจากนั้นก็ยอมรับกับนักสืบว่าได้คุยกับเธอจริงเพราะเคยรู้จักกันตอนเรียนส่วนวิลเขาเดินสำรวจลึกเข้าไปในโกดังเรื่อยๆจนไปเจอแฟรงก์กับลูกน้องหนึ่งคนเขาเลยรวบรวมความกล้าออกไปคุยกับมันแล้วถามว่าลิซ่าอยู่ที่ไหนแต่มันก็ไม่รู้เธอคือใครแถมยังไม่รู้จักนักเคิลอีกทำให้วิลงุนงงจังหวะนั้นเองลูกน้องก็จะยิงวิลแต่เขาก็จัดการมันได้ก่อนแล้วก็พบแฟรงค์หลบหนีไปได้แต่สักพักมันก็หันกลับมายิงวิลทำให้วิลตกใจจึงยิงโต้ตอบซึ่งกระสุนก็ไปโดนมันเข้าพอดีด้านวิลเมื่อเห็นแฟรงค์เสียชีวิตก็โมโหมากเพราะยังไม่รู้ที่อยู่ของภรรยาเลยไปยืนทำใจอยู่ด้านนอกโดยไม่รู้ตัวเลยว่าขณะยิงกันได้ทำให้เกิดประกายไฟและไฟกำลังลามไปใกล้ๆสารเคมีสักพักวิลก็นึกถึงอดีตตอนลิซ่าขอโทษเรื่องไปมีชู้กับตอนที่เธอบอกรักเขาดังนั้นเขาจึงยังไม่ทิ้งความหวังและออกไปตามหาเธออีกรอบแต่หาเท่าไรก็หาไม่พบแล้วก็หันไปเจอเจ้าของร้านเลยรู้ที่นี่เป็นแหล่งผลิตยา วิลจึงถามถึงลิซ่าซึ่งมันก็บอกว่ารู้เรื่องการลักพาตัวเพราะได้ยินมาจากนักเคิลและพอเห็นวิลดูจะเป็นห่วงเธอมากก็เรียกร้องเงินเพื่อแลกกับการพาเขาไปหาเธอแต่เขาก็ไม่เชื่อจนมันควักโทรศัพท์ของเธอมาให้ดูวิลจึงยอมแต่ก็มาถกเถียงกันเรื่องวิธีมอบเงินทันใดนั้นโกดังก็เกิดระเบิดขึ้นมาทำให้มันเสียชีวิตทันทีส่วนวิลนั้นโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บและภาพก็ย้อนไปเมื่อตอนต้นเรื่องที่นักสืบซ้อมนักเคิลเพื่อเค้นหาความจริงซึ่งมันก็บอกลิซ่าตายแล้วเพราะเป็นคนขุดหลุมฝังเองกับมือจากนั้นก็เล่าถึงแผนการที่มันกับแฟรงค์ตกลงกันว่าจะลักพาตัวลิซ่าเนื่องจากรู้ว่าวิลรวยแต่พอนำตัวเธอไปให้แฟรงค์แฟรงค์ก็โมโหเพราะที่ปั๊มมันมีกล้องวงจรปิดก็เลยสั่งให้ฝังลิซ่าซะมันที่กลัวจะโดนฝังไปด้วยเลยหนีออกมาก่อนด้านนักสืบเข้ามาที่บ้านแฟรงค์เลยพบบ้านถูกเผาจนวอดวายแล้วก็พบวิลอยู่ที่นี่ด้วยจึงสั่งให้วิลนั่งรอเฉยๆส่วนตัวเองก็ไปดูยังจุดที่นักเคิลฝังลิซ่าทว่าพอเปิดหลุมออกมาก็ไม่พบศพทำให้นักสืบโล่งใจ ส่วนวิลขณะนั่งรอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงเดินตามเสียงนั้นไปจนพบโกดังเก็บของเล็กๆแล้วก็ได้ยินเสียงดังจากด้านในเขาที่มั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่เลยรีบเปิดแล้วก็เจอลิซ่าอยู่ที่นี่จริงๆทำให้เขาดีใจมากจึงรีบช่วยเธอออกมา ก่อนจบภาพก็ตัดไปที่วิลมาส่งลิซ่าที่บ้านพ่อแม่สักพักนักสืบก็มาหาเขาเพื่อบอกนักเคิลสารภาพแล้วโดยโยนความผิดทุกอย่างไปให้แฟรงค์ซึ่งเจ้าของร้านก็มีเอี่ยวด้วยพร้อมแซวว่าพบการยิงกันในโกดังแต่ก็จะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นให้วิลเลยขอบคุณนักสืบสักพักลิซ่าก็ออกมาพบวิลแล้วก็ชวนวิลเข้าไปในบ้านด้วยกันสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของวิลนักพัฒนาอสังหาที่จู่ๆพบว่าภรรยาหายตัวไปจึงไปแจ้งตำรวจแต่กลายเป็นว่าตำรวจสงสัยวิลเพราะได้รู้มาว่าวิลทะเลาะกับภรรยาก่อนหน้านี้แถมยังเพิ่งไปทำประกันมูลค่าหลายล้านให้ภรรยาอีกเขาเลยต้องไปสืบหาด้วยตัวเองและสุดท้ายก็ช่วยภรรยาได้แถมยังแก้ต่างให้กับตัวเองได้อีกด้วยก็จบแล้วนะครับกับหนัง Last Seen Alive หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหก คะแนนเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ